ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ อันนี้มันเก็บตกเมื่อวานนี้ครับขนไปไม่หมด ก็เลย ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็เลยตกค้างอยู่ครับพอฝนตกก็เช้านี้มันแฉะก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับ คนย่ำเข้ามาก็ติดขาเดี๋ยวต้องรอให้แดดเผาไปสักหน่อยก่อนอาจจะเป็นเดี๋ยวไปเสียบมันแปลงนู้นแปลงอื่นอยู่ครับผม ก็เดี๋ยว ดูช่วงบ่ายถ้าเกิดนั่นก็จะอาจมาต่องานตรงนี้ครับผมอันนี้เป็นมันเบานะครับผมมันเบา หรือว่าสายพันธุ์มันหกเดือนนะครับผม ก็ท่านที่ต้องการก็เหลือไม่เยอะครับอันนี้ก็ถือว่า คือที่ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือเราเราสงวนไว้ปลูกเองแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือจะแบ่ง จำหน่ายให้เกษตรกรด้วยกันครับผม ก็เหลือไม่เยอะจริงๆครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายละสำหรับต้นพันธุ์มันครับผมท่านใดที่ต้องการก็ สายพันธุ์ พันธุ์นี้นะครับพันหกเดือนไอ้ไอ้ที่ตัดอยู่นั้นเป็นเกษตรยักษ์อะเกษตรยักษ์ก็จะพอมีประมาณนึงอยู่ครับผม ตรงนี้ก็ อ่าเป็นหกเดือนครับผมหกเดือนนี่เหลือไม่เยอะแล้วครับผม แล้วก็มีที่ขุดไปก่อนหน้านั้นก็จะเป็นไอ้เก้าเก้าครับแปลงนั้น เพราะว่าชุดนั้นก็ หมดไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณแค่นี้ครับผม ยังไงท่านที่ต้องการสายพันธุ์ก็โทรมาครับผมเพราะว่า รอบสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่อะไร <laughs> หมดแล้วหมดเลยครับผมเนี่ยหัวดีครับผมถ้าท่านไว้หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนก็ไม่ว่า ยิ่ง ยิ่งหัวดีครับผม นี่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเลือกหัวใหญ่ๆมานะถ้าเมื่อวานนี้มาเห็นเต็มลานนี่มันจะอลังการอยู่ครับผม เพราะว่าหัวดีหัวใหญ่ ครับ เนี่ย คือหยิบไปตรงไหนหัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็เจอครับผมไม่ใช่ว่านั่น เพราะแต่ละหัวนี่คือน้ำหนักได้ อยู่แล้ว ครับก็นี่นะฮะที่ที่ หลายคนก็ อาจจะไม่เชื่อในสายตาว่ามันหกเดือนจะใหญ่อะไรได้ขนาดนี้ ครับก็อยากให้ท่านลองลองดูนะครับว่า พันธุ์นี้ทำไมเราจึง ด้นด้านเอามาปลูกแล้วก็พอปลูกแล้วเราได้เท่าไหร่เนี่ย ครับผมอันนี้ อันนี้บอกเลยว่า เรา ประสบผลสำเร็จได้ตามที่คาดหวังไว้ครับผม เราก็จะขยายเพิ่มเติมในสายพันธุ์ที่ทำให้ให้ให้ได้สตังค์ ครับผม ก็มี มีหลายสายพันธุ์อยู่นะครับแต่ก็เราต้องลองครับผม แน่ เป็นรูปหัวใจซะงั้นนะ <laughs> ครับ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์อยู่เราก็ ลองดูครับว่าตัวไหนที่ให้ผลผลิตดีอะไรเงี้ยครับผม ก็เลยลองหลายสายพันธุ์อยู่ที่นี่เราไม่ได้เชื่อไปทั้งหมดนะครับว่าเห็นคนนู้นเขาปลูกแล้วก็ได้เท่านู้นเท่านี้เราก็ลองดูด้วยตัวเราเองเนี่ยครับผม พอลองแล้วเราเห็นว่าเออสายพันธุ์นี้มัน เหมาะกับดินเรานะ แล้วก็ ผลผลิตที่ได้เหมาะสมกับการลงทุนไปนะเราก็ อยากจะให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันเนี่ยได้ลองดูครับผมว่าสายพันธุ์ที่เราทำเนี่ย มันมันมีเยอะสายพันธุ์นะครับแต่ว่าเราก็เลือกและก็คัดสรรสายพันธุ์ที่มันทำผลผลิตให้ ให้ได้สิบตันเนี่ยเราพยายามเลือกสายพันธุ์นั้นๆ ปลูกซ้ำแล้วก็ ขยายพันธุ์ต่อครับผม จริงๆสายพันธุ์ดังๆก็มีเยอะแยะครับผมแต่ก็ ก็คิดอย่างนี้ฮะเพราะว่า อ่าบางสายพันธุ์เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับดินเราตรงนี้ก็ได้เป็นไปได้ครับผมและบางสายพันธุ์อ่ะมันอาจจะเหมาะก็ได้ครับ แต่วิธีการทำของเราก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้ผลผลิตเยอะครับผม นั่นคือการหมุนเวียนสายพันธุ์ปลูกครับผม ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนพันธุ์ไปเรื่อยนะครับก็คือพันธุ์นี้ดีอยู่แล้วอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกตรงนี้ครับเราขยับไปปลูกตรงนู้นครับผมอ่า ตรงนู้นเมื่อก่อนปลูกสายพันธุ์อื่นเราก็ขยับไปปลูกตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือการขยับพื้นที่สลับสายพันธุ์ไป ไม่ใช่ว่าหมุนเวียนเอาสายพันธุ์อื่นขึ้นมาตลอดเวลาไม่ใช่ครับ อันนั้นก็คือเป็น วิธีการ ที่ที่เราทำเพราะว่าหนึ่ง โรคก็จะน้อยลงแล้วก็ผลผลิต ก็จะคงเส้นคงวา ครับผมจะไม่หล่นไปมาก ครับที่เราเคยได้สิบตันหรือสิบเอ็ดตันสิบสองตันหรือมากกว่านั้น ถึงยังไงถ้าลดลงมาก็อย่าให้หลุดสิบตันครับผมถือว่าผ่านครับผม เพราะว่าเราต้องการให้ผลผลิตที่ได้อยู่ประมาณนั้นครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นแปลงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับที่ที่เหลืออยู่นี่ก็คือที่ได้แบ่งจำหน่ายให้เพื่อนเกษตรกรในในวันนี้ก็คือว่า อ่าเป็น เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันก็คือมันที่ที่มีอยู่เนี่ยคือเรา เราเก็บไว้ปลูกเอง ก็เหลือจากที่ปลูกเองก็คือ อ่า จัดจำหน่าย แค่นั้นเองครับผมก็แบ่งเพื่อนเกษตรกรด้วยกันเนี่ยครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้อยู่ครับผมท่านที่ต้องการสายพันธุ์มัน อันนี้เป็นมันเบาตรงนั้นเป็นเกษตรยักษ์ครับผม ก็เหลืออยู่แค่นี้ไม่เยอะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผม ก็ ท่านใดที่ต้องการผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับผม สนใจก็โทรติดต่อสอบถามกันมาได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านครับโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ